สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับทาง YouTube ห้องคิดเล่นๆนะครับ ก็งวดที่แล้วก็ผ่านไปนะครับวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ก็ย่างเข้าสู่งวดใหม่นะครับงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะครับ ก็มาเป็นสูตรใหม่เลยนะครับสูตร1นะครับสูตร1นะครับสูตร1นะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับสูตร1นิวนะครับมาดูคลิปนี้นะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตท่านสมาชิกไว้ณที่นี้ก่อนนะครับ คำเตือนนะครับคลิปวิดีโอนี้เป็นการคิดสถิติย้อนหลังของตัวเลข ที่ออกผลรางวัลไปแล้วท่านผู้ชมครับโปรดชมเพื่อความบันเทิงและเพื่อ การผ่อนคลายอารมณ์เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าดูแล้วนะครับชื่นชอบผลงานแนวคิดสถิติตัวเลขนะครับที่ลงไว้นะครับกดติดตามได้ห้อง YouTube นะครับพิมพ์คำว่าคิดเล่นเข้าไปนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมการดูการคิด การเลือกใช้ตัวเลขอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลและก็ไม่สนับสนุนการกระทำใดๆที่ผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะครับโชคดีมีโชคตลอดไปจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านครับด้วยความปรารถนาดีจากไปคิดเล่นครับ สูตรเก่าๆนะครับที่เคยลงไว้ให้คือสูตร1นะครับสูตร1เก่านะครับก็อันนั้นก็เสียแล้วอันนี้เป็นสูตร1นะครับใหม่นะครับใหม่ นะครับ เป็นนิวนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นเลขนะครับ เลขวิ่งบนนะครับชอบมาร้อยนะครับชอบมาหลักร้อยนะครับเป็นเลขวิ่งบนนะครับก็มาดูที่มาครับที่มาของสูตรนะครับสูตรที่มานะครับใช้หลักแสนบวก หลักหน่วยครั้งที่1นะครับหลักหน่วยหมุนครั้งที่1นะครับ แล้วก็ใช้หลักร้อยนะครับหมุนครั้งที่3นะครับแล้วก็เอาได้ค่าเท่าไหร่ก็ไปเทียบตารางครับบวกกันได้เท่าไหร่ก็ไปเทียบตารางนะครับ ก็ค่าเทียบอยู่นี่ครับค่าเทียบตารางนะครับอยู่นี่นะครับ ค่าเทียบตาราง ค่าเทียบตารางครับลอกตัวเลขดังนี้นะครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับค่าเทียบดังนี้นะครับ ค่าเทียบตารางนะครับ0เท่ากับ0 9 1เท่ากับ9 8 2เท่ากับ8 7 3เท่ากับ7 6 4เท่ากับ6 5 5เท่ากับ5 4 6เท่ากับ4 3 7เท่ากับ3 2 8เท่ากับ2 1และสุดท้ายครับ9เท่ากับ10นะครับตรงนี้เป็นตารางค่าเทียบนะครับเป็นเทียบตัวเทียบตารางนะครับเมื่อเราได้ผลลัพธ์นะครับจากการบวกของหลักแสน บวกหลักหน่วยครั้งที่1นะครับหมุนครั้งที่1นะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยหมุนครั้งที่3นะครับได้ค่าเท่าไหร่นะครับได้ค่าเท่าไหร่ก็ไปเทียบตารางเมื่อสักครู่ที่ได้อธิบายให้ฟังนะครับว่าค่าเทียบตารางเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับเป็นค่าเทียบตารางนะครับลองมาทำดูสักงวดนะครับ คิดเล่นเองนะครับลอกตัวเลขไว้ให้แล้วนะครับ ช่องแรกนะครับเป็นหลักแสน ช่องที่2เป็นหลักหน่วยครั้งที่1ช่องที่3ก็เป็นหลักร้อยครั้งที่3นะครับซึ่งผลรางวัลนะครับก็เป็นผลออกรางวัลจริงนะครับ เป็นค่าของผลออกรางวัลจริงนะครับ ที่หมุนที่กองสลากนะครับที่หมุนที่ออกที่กองสลากครับตัวเลขตามนี้เลยครับคิดเล่นนะครับหลักแสนคิดเล่นก็ลอกให้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำกันดูสักงวดนะครับ งวด2งวดนะครับแล้วก็งวดล่าสุดเลยแล้วกันนะครับ หลักแสนนะครับของ งวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ ของสูตร1สูตรใหม่นะครับขออนุญาตเน้นย้ำนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ มาดูหลักแสนนะครับหลักแสนได้9นะครับหลักหน่วยครั้งที่1ได้5แล้วก็หลักร้อยครั้งที่2ครั้งที่3ได้2นะครับก็บวกกันครับ9บวก5 14 14บวก2เป็น16นะครับ16เอาแค่เลข6นะครับที่ลงท้ายนะครับเป็นหลักหน่วยมาใช้นะครับ16ก็เอาแค่6มาใช้ครับใส่6เข้าไปครับ โอเคนะครับเท่ากับ6นะครับเท่ากับ6มาดูครับค่าเทียบนะครับ6เท่ากับ43 6เท่ากับ43นะครับก็ลงเลข43ไว้นะครับ ในเมื่อสักครู่นะครับ6เท่ากับ43ครับ ได้ค่าเทียบกับ4แล้วก็3โอเคนะครับ มาดูครับงวดแรกนะครับงวดแรกที่ได้43นะครับเลขที่เข้าไม่ได้เข้าที่หลักร้อยนะครับงวดแรกนะครับงวดแรกนะครับ3ไปเข้าที่หลักหน่วยครับออก603ครับงวดแรกนะครับ43เลขออก603นะครับ เลขออก603นะครับ เดี๋ยวคุณเล่นขอ ใส่นิดนึงนะครับตกไปนิดนึงครับ นะครับเท่ากับ43นะครับเลขออก603นะครับเข้า3ที่หลักหน่วยนะครับงวดแรก ที่เดินนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเลขวิ่งนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเลขวิ่งนะครับถัดมาครับ ลองดูสักงวดนะครับแต่งวดที่เหลือนะครับที่เล่นก็ลอกให้แล้วนะครับ งวดถัดมานะครับก็จะได้เลขหลักแสนที่4นะครับหลักหน่วยครั้งที่1นะครับได้1แล้วก็หลักร้อยครั้งที่3ได้เลข0นะครับ ก็จะได้บวกกันนะครับ4บวก1บวก0นะครับก็จะได้เท่ากับ5ครับ5นะครับไปดูครับ5นะครับ ค่าเทียบ5เท่ากับ54นะครับ5เท่ากับ54ฉะนั้น ใส่ค่าเข้าไปครับ5เท่ากับ54นะครับคิดเล่นก็ขออนุญาตเติมค่าเข้าไปนะครับ5เท่ากับ5แล้วก็4นะครับ โอเคนะครับ เลขที่ออกผลรางวัลนะครับ เลขที่ออกผลรางวัลในงวดนี้นะครับ ค่าเทียบเราได้กับ54นะครับเลขที่ออกผลรางวัลออก538นะครับเลข3ตัวนะครับก็งวดนี้เข้า5นะครับ ที่หลักร้อยนะครับเข้า5ที่หลักร้อยโอเคนะครับทำให้ดูสัก2งวดนะครับ ทำให้ดูสัก2งวดนะครับ อ่ะมาดูครับงวดถัดมาคิดเล่นทำให้แล้วครับ8บวก0บวก0นะครับก็ได้เท่ากับ8เทียบค่าแล้วนะครับก็จะได้2 1นะครับเลขที่ออกคือ422ครับ422นะครับแต่งวดนี้ก็ไม่เข้าหลักร้อยนะครับเป็นเลขวิ่งที่เข้าหลักหน่วยกับหลัก10นะครับ งวดนี้เข้าที่หลักหน่วยกับหลัก10นะครับงวดถัดมาครับ8บวก6 14 14บวกด้วย3เป็น17ครับเป็น17เอาแค่7มาใช้นะครับก็คือหลักหน่วยนะครับ7นะครับเมื่อไปเทียบค่าแล้วนะครับ7เท่ากับ32ครับ เลขที่ออกคือ270นะครับ270ก็เข้า2นะครับที่หลักร้อยนะครับ ถัดมาครับ4บวก5เป็น9ครับ9บวก3เป็น12นะครับเอา2มาใช้นะครับ2เท่ากับ87ครับ2เท่ากับ87เลขที่ออกคือ787ครับ เลขงวดนี้เข้าทั้ง8แล้วก็ทั้ง7ครับเข้าทั้ง2ตัวนะครับ ออกเลขหาบครับ787ครับเข้าทั้งร้อยทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับงวดนี้นะครับ งวดถัดมาครับ1บวก3เป็น4 4บวก4เป็น8ครับ8เท่ากับ21ครับเนี่ย8เท่ากับ21นะครับ8เท่ากับ21นะครับ เลขที่ออกผลรางวัลครับ นะครับเท่ากับ21เลขที่ออกคือ272นะครับ งวดนี้นะครับเข้าที่2หลักร้อยแล้วก็ หลักหน่วยนะครับเข้าที่หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย งวดถัดมาครับ5บวก6เท่ากับ11 11บวกด้วย5นะครับเท่ากับ15นะครับเอา5นะครับที่เป็นหลักหน่วยมาวางไว้ครับ แล้วมาเทียบดูครับ5เท่ากับ54ครับ นี่เป็นการคิดสถิติย้อนหลังของตัวเลขนะครับ การคิดสถิติย้อนหลังนะครับคิดยังไงก็ถูกนะครับเพราะว่าเอาตัวถูกมานั่งคิดนะครับ ก็ต้องขออนุญาตท่านสมาชิกนะครับงวดนี้เข้า5ครับ นะครับเป็นการคิดสถิติย้อนหลังครับท่านสมาชิกครับ ก็โปรดเพื่อชมเพื่อความบันเทิงนะครับ6บวก3เท่ากับ9ครับงวดนี้นะครับ9บวก2เท่ากับ11นะครับ11ก็เอาแค่หลัก1นะครับหลักหน่วยมาใช้นะครับ1เท่ากับ98ครับ1มีค่าเท่ากับ98นะครับเลขที่ออกคือ972นะครับ เลขที่เข้าคือเลข9นะครับ เข้าที่หลักร้อยนะครับ งวดถัดมาครับ2บวกด้วย0บวกด้วย9เท่ากับ11ครับ11ก็เอาค่าแค่1นะครับมาใช้เช่นเดิมนะครับ1เท่ากับ98นะครับ เลขที่ออกรางวัลนะครับคือ861นะครับเลขที่เข้าผลรางวัลคือเลข8ครับ สูตรนี้เป็นสูตรเลขวิ่งนะครับไม่ใช่สูตรปักหลักนะครับท่านสมาชิกครับเป็นสูตรเลขวิ่งนะครับ คิดเล่นไม่ได้ทำสูตรปักหลักมาให้นะครับเป็นสูตรเลขวิ่งงวดที่เพิ่งผ่านมาครับออก517นะครับสูตรคิดได้นะครับหลักแสนคือ6หลักหน่วยครั้งที่1คือ4แล้วก็หลักร้อยครั้งที่3คือ4นะครับก็บวกกันได้14นะครับ14เอาแค่หลักหน่วยมาใช้ครับคือ4 4ไปเทียบค่าครับ4นะครับเทียบค่าเท่ากับ4เท่ากับ6 5นะครับ4เท่ากับ6 5นะครับก็ใส่6 5เข้าไปนะครับ6 5เลขที่ออกคือ5 1 7นะครับ เลขที่เข้าของสูตรนี้คือเลข5ครับท่านสมาชิกครับ เดี๋ยวคิดเล่นขอเวลาสักครู่นะครับเดี๋ยวจะลองระบายสีแป๊บหนึ่งนะครับท่านสมาชิกครับ ครับท่านสมาชิกครับก็ลองมาดู รีวิวนะครับเดี๋ยว คิดเล่นก็ลองรีวิวให้ท่านสมาชิกดูนะครับ ก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวลองนับกันดูด้วยกันนะครับเป็นสูตรหนึ่งนะครับสูตรใหม่นะครับ new นะครับเป็น new นะครับสูตรหนึ่งนะครับสูตรใหม่ เลขวิ่งบนนะครับชอบมาหลักร้อยนะครับท่านสมาชิกนะครับสูตรที่มาก็คือหลักแสนบวกหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักร้อยครั้งที่3นะครับแล้วก็ได้ค่าเท่าไหร่ก็ไปเทียบตารางนะครับท่านสมาชิกครับเทียบตารางอยู่ฝั่งนี้นะครับค่าเทียบอยู่นี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาลองรีวิวกันดูนะครับท่านสมาชิกครับ ตามนี้เลยครับ เผื่อท่านสมาชิกมีเลขเด็ดๆอยู่แล้วนะครับจะลองไปจับชนจับเทียบนะครับกันดูนะครับ หลักร้อยนะครับที่เข้านะครับก็จะมีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับเข้า8งวดนะครับหลักร้อย หลัก10ก็เข้า2ครั้งครับ เข้า2ครั้งแล้วก็หลักหน่วยอีก4ครั้งนะครับ หลักหน่วยก็เข้า4ครั้งครับเข้าเหมือนกันครับหลักหน่วยก็เข้าหลัก10ก็เข้าแต่ว่าเข้าน้อยนะครับ เน้นชอบมาหลักร้อยนะครับสูตรนี้นะครับที่เล่นคัดมาให้นะครับ ก็เห็นเข้าหลักร้อยดีครับก็เลยเข้าเดี๋ยวเราลองมาทำดูครับงวดนี้มาทำด้วยกันดูนะครับเดี๋ยวพี่เล่นจะขออนุญาตลอกจากตัวนี้นะครับลอกจากงวดที่เพิ่งผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับหลักแสนคือ7ครับออก7 1 3 5 1 7นะครับ หลักแสนคือ7ครับใส่เลข7เข้าไปครับท่านสมาชิกครับ นะครับใส่7เข้าไปครับ หลักหน่วยครั้งที่1นะครับออก794นะครับออกขอโทษครับออก794นะครับออก794นะครับก็ใส่เลข4เข้าไปครับ ในช่องที่2ถัดมาครับหลักร้อยครั้งที่3ครับออก511นะครับ511ก็เอา5นะครับที่เป็นหลักร้อยนะครับครั้งที่3นะครับ มาวางครับ ในช่องที่3นะครับจากนั้นนะครับท่านสมาชิกก็เอาตัวเลขบวกกันครับ7บวก4ได้11นะครับ11บวกด้วย5นะครับได้16ได้16นะครับ7บวก4ได้11 11บวก5ได้16นะครับ16เอาเลขหลักหน่วยมาใช้คือเลข6นะครับได้16เอาหลักหน่วยมาใช้คือเลข6นะครับ ท่านสมาชิกครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปดูเทียบตารางครับ 6 มีค่าเท่ากับ 4 3 นะครับ 6 เท่ากับ 4 3 นะครับ งวดนี้สูตรนี้จะเดินไหมนะครับงวดนี้สูตรนี้จะยังเดินดีอยู่ไหมนะครับคิดเล่นเองก็ไม่ทราบนะครับแต่ก็ทำเป็นสูตรมาให้ท่านสมาชิกได้ชมนะครับเพื่อความบันเทิงและความเพลิดเพลินอารมณ์นะครับเพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์นะครับใส่ไปเลยครับ4 3นะครับจะเดินต่อไหมถ้าเดินนะครับสูตรนี้จะเดินในหลักร้อยนะครับเหมือนที่เดินเข้าหลายๆงวดไหมนะครับคิดเล่นเองก็ต้องขออนุญาตรอลุ้นนะครับวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 พร้อมๆกับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับก็สำหรับคลิปนี้คิดเล่นเองก็ต้องขอขอบพระคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับเป็นหลัก10นะครับสูตร2นะครับเป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะครับหลักเลขวิ่งบนนะครับแต่ก็ชอบมาหลัก10บนนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับท่านสมาชิกครับโชคดีครับผมครับ